มังคุดเป็นผลไม้พื้นถิ่นของจังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่มีรสชาติเลื่องลือไปทั่วโลก แต่รู้หรือไม่ว่ามีความเชื่อบางอย่างที่ส่งต่อกันมาอย่างยาวนาน ถึงอันตรายของมังคุด นั่นก็คือหากนำมาทานคู่กับน้ำตาล อาจทำให้เสียชีวิตได้
เคยได้ยินครับผมเคยได้ยินจากปู่ครับ
ไม่เคยครับ
เคยได้ยินครับ
ความเชื่อนี้มาจากไหน เป็นสิ่งที่ฝังแน่นอยู่ในความรู้สึกของคนชายแดนภาคใต้ได้อย่างไร
Biasa dengar zaman dulu hari tu ya, orang tua royak. Ha, yo dua beradik. Ha, apa adik yo tu nak makan wah seto lah, nak makan nyicoh colik. Ha, makan colik pah kakak yo betul yo tak wi. Pah adik dia duk nak ke, yo wi makan lah. Ha, yo wi makan tu, pah adik yo tu jadi mati.
การทานมังคุดคู่กับน้ำตาลจะเป็นโทษต่อร่างกายได้อย่างไร ทั้งที่เป็นเพียงผลไม้และสารสกัดธรรมชาติที่ให้ความหวานกับมนุษย์ เภสัชกรวิบูลย์คลายนา เปิดเผยว่า ข่าวสารเสียชีวิตของคนที่ทานมังคุดคู่กับน้ำตาลเคยเกิดขึ้นจริง และสนับสนุนความเชื่อดังกล่าว แต่นั่นก็ไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้องของเรื่องนี้
ในมังคุดมีกลูโคสอยู่แล้วกับฟรุกโตสอยู่แล้ว พอไปร่วมกับกินร่วมกับน้ำตาลทรายเนี่ยมันก็จะทำให้กลูโคสเนี่ยน้ำตาลกลูโคสในเลือดมากขึ้นนะครับเมื่อน้ำตาลในเลือดเนี่ยมากขึ้นนะครับก็จะกระตุ้นให้เกิดการหลั่งอินซูลินนะครับเพื่อจะให้เอาน้ำตาลกลูโคสเนี่ยไปใช้ในเซลล์มากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นคนไข้ที่เป็นเบาหวานควบคุมไม่ได้ นะครับ ในกรณีนี้ที่เกิดขึ้นนะครับก็คือคนไข้เป็นเบาหวานควบคุมไม่ได้ไปทานมังคุดกับน้ำตาลทรายแล้วเกิดเสียชีวิตการทานมังคุดเนี่ยถามว่าปริมาณที่เหมาะสมเท่าไหร่บอกไม่ได้ขึ้นกับอายุแล้วก็ภาวะสุขภาพของเขาถ้าเป็นคนปกติเนี่ยก็ทานได้ปริมาณหนึ่งนะครับก็ลองดูว่าอย่าทานมากเกินไปผลไม้มีประโยชน์แต่ว่าอย่าทานให้มากเกินไปนะครับสำหรับความเชื่อที่บอกเนี่ย ความเชื่อหลายอย่างมันลบล้างยากแต่ผลการศึกษาวิจัยทางวิทยาศาสตร์แล้วก็ทางการแพทย์เนี่ยเป็นคำอธิบายได้นะครับแต่ยังไงก็ตามตามภาษาชาวบ้านเขาก็อาจจะกลัวๆหน่อยเพราะนั้นเราในฐานะที่เรียนแล้วก็มีความรู้เนี่ยเราก็พยายามที่จะพูดคุยทำความเข้าใจตรงนี้ก็อาจจะเปลี่ยนความเชื่อได้บ้างครับ
ข่าวปลอมที่ฝังแน่นในความเชื่อเรื่องทานมังคุดคู่กับน้ำตาล อาจทำให้ข้อเท็จจริงถูกบิดเบือนไป คำตอบที่ได้อาจไม่ได้ส่งผลดีหรือเสีย ต้องใช้ความรู้คู่กับวิจารณญาณ คำนึงถึงสุขภาพ เลือกทานอย่างเหมาะสม ทำให้เราไม่ตกเป็นเหยื่อของความเชื่อที่ถูกสืบทอดต่อกันมา